สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ไรท์ชื่นชอบผลงานซีเย็คกับทางโมร็อกโกนะ โดยงานนี้เอียนไบรท์อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลชื่นชมผลงานของฮาคิมซีเยชที่ช่วยโมร็อกโกเข้าถึงรอบตัดเชือกฟุตบอลโลกที่กาตาร์แตกต่างกันที่ทาง chelsea ซึ่งเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นโดยสตาร์วิชเก้าปีรายนี้ได้ลงเล่นเพียงแค่ เก้า เกมให้กับทางสิงห์บลูในช่วงซีซั่นนี้รวมเวลาในสนามเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ นาทีเท่านั้น แต่กับทีมชาติในฟุตบอลโลกเนี่ยเจ้าตัวนั้นลงสนามเป็นตัวจริงทั้งสิ้น ห้า เกมที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้โดดเด่นที่สุดของทีมท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่อง ทางไบรท์เปิดเผยได้ว่าตนเองนั้นชื่นชอบผลงานของซีเย็คในฟุตบอลโลกคนนี้ที่เล่นได้อย่างน่าประทับใจจริงๆผมชอบฮาคิมซีเยชนะ ตามจริงแล้วในฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ผมชอบเขามากๆเลย เขาเนี่ยเล่นด้วยพลังงานที่แตกต่างยามอยู่ในชุดของทีมชาติ ผมดูเขาที่ chelsea ซึ่งผมก็ไม่ได้มองในแง่ลบ แต่ด้วยความแตกต่างคือสิ่งที่ชายคนนี้แสดงออกมาเมื่อเขาเล่นกับทางโมร็อกโก จำเอาไว้ว่าปัญหาทั้งหมดนะฮะที่เขาเจอกับทางโค้ชคนก่อนเนี่ย เขาไม่ได้ลงเล่นนะ จากนั้นโค้ชก็จากไป พวกเขาก็ดึงคนใหม่เข้ามา และดูนะว่าจุดที่เขาอยู่ตอนนี้นี่สิเป็นยังไงกันแน่ เติมหัวหอกอีกครั้ง chelsea เล็งสอยมูโกโก้ดาวยิงดอร์ทมุนด์มาเสริมทัพ โดยสื่อการรายงานมาว่า chelsea นั้นกำลังให้ความสนใจยูฟซูฟามูโกโก้กองหน้าดาวรุ่งของดอร์ทมุนด์อย่างหนัก และกำลังที่จะคว้าตัวมาแทนที่อาร์มันโดโบรยาที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่ต้องพักยาวในครั้งนี้ โดยเดวิดออสตินนะฮะนักข่าวชื่อดังจากทาง The Atlantic ออกมารายงานข่าวว่า chelsea ทีมมหาเศรษฐีพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจในตัวของยุสซูฟามูโกโก้กองหน้าดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยเตรียมที่จะดึงตัวมาเสริมทัพหลังจากทางอาร์มันโดโบรยาได้รับอาการบาดเจ็บและอาจต้องพักยาวในครั้งนี้ ซึ่งเวลานี้เกรแฮมพอตเตอร์กุนซือของ chelsea ต้องการจะได้ตัวกองหน้าที่มาใช้งานในแบบระยะยาว ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสิงห์บลูเองก็ติดตามดูฟอร์มของมูโกโก้มาก่อนแล้วทว่าในตอนนี้ยิ่งทำให้เกิดความสนใจหนักยิ่งขึ้นไปอีก หลังโบรยาได้รับความบาดเจ็บ โดยสถานการณ์ของมูโกโก้ในเวลานี้เหลือสัญญากับทางดอร์ทมุนด์ถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ chelsea เองก็หวังที่จะดึงตัวเขามาร่วมทัพแบบฟรีๆในช่วงซีซั่นหน้าทว่าพวกเขาเองก็อาจจะต้องมีการปรับแผนเดินหน้าคว้าตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้เลย เนื่องจากมีปัญหาในแดนหน้านั่นครับโดยทางโบรยาเองมาได้รับอาการบาดเจ็บทำให้เลือกในแดนกลางของทาง chelsea เนี่ยตัวเลือกของเขานั้นลดลง แม้ว่าพวกเขาจะมีปีแอร์เอเมริกโอบามิยอง ราฮิมสเตอร์ลิง และก็ไคส์ฮาวเวิร์ดทว่าทั้งสามคนนี้ก็ผลิตสกอร์ได้น้อยมาก ทำให้มูโกโก้จึงกลายเป็นเป้าหมายหลักที่ทีมจะล่าตัวเขามาร่วมทัพให้จงได้สำหรับทางมูโกโก้วัย สิบแปด ปี นอกจาก chelsea แล้วก็ยังมีข่าวว่า Liverpool และก็แมนยูก็ให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกันในครั้งนี้ ชูอามานี่กับทางอูบาเมกาโนชวดซ้อมมื้อล่าสุดนะโดยเลกิฟสื่อเจ้าดังของฝรั่งเศสรายงานข่าวนะว่าโอเรเลียงชูอามานี่กับทางดาโยอูบาเมกาโนไม่ได้ลงซ้อมอ่าล่าสุดกับทางทีมก่อนจะลงเล่นรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกกับทางโมร็อกโกทั้งสองคนเป็นแข้งคนสำคัญในทีมของดิดิเย่เดชองโดยทางชูอามานี่เนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดห้าเกมและก็ทำประตูไปได้ในเกมกับทางอังกฤษส่วนทางอูบาเมกาโนก็ลงเล่นตัวจริงทั้งหมดสี่เกมจากการรายงานล่าสุดของเลกิฟได้เปิดเผยนะว่าทั้งสองคนนั้นไม่ได้ซ้อมร่วมกับทีมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยการรายงานได้เผยนะว่าชูอามานี่มีอาการบาดเจ็บที่น่องส่วนทางอูบาเมกาโนมีอาการเจ็บที่คอเช่นเดียวกับทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ราฟาเอลวาลันเดโออองเดนเดสและก็อุสมานเดเมเล่ก็ไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามเชื่อว่าการพักเพื่อจะให้ทุกคนได้ฟื้นฟูร่างกายอย่างเต็มที่โดยฝรั่งเศสนี่จะลงเล่นรอบรองชนะเลิศกับทางโมร็อกโกในวันพุธที่ถึงนี้ เบนชี้พิกฟอร์ดควรจะเซฟลูกยิงของชูอามานี่ให้ได้นะโดยเบนฟอสเตอร์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษมองว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดควรจะเซฟจังหวะสับไกลของโอเรเลียงชูอามานี่ในเกมที่แพ้ฝรั่งเศส หนึ่งต่อสอง ในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาได้นะซึ่งสิงโตคำรามอกหักไปไม่ถึงดวงดาวในศึกที่กาตาร์หลังพ่ายตราไก่โดยเสียสองประตูให้กับทางชูอามานี่และก็โอลิเวียชูรูซึ่งในมุมมองของฟรอสเตอร์นั้นชี้นะว่าพิกฟอร์ดควรจะเซฟจังหวะที่ทีมเสียประตูแรกจากลูกยิงนอกกรอบของชูอามานี่ได้พร้อมบอกด้วยว่าผู้รักษาประตูส่วนใหญ่ในทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเซฟลูกนี้ได้อย่างแน่นอนนะ โดยมันอยู่ในระยะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก หลาเบลลิงแฮมยืนอยู่ที่ระยะ ยี่สิบห้า หลาจากประตูและมันก็พุ่งผ่านขาของเขามานั่นคงไม่ได้บดบังจอร์แดนพิกฟอร์ดไปใช่ไหมผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาขยับเท้าช้าไปหน่อยนะผมไม่ได้คิดนะว่าเขาประมาทว่าบอลจะโค้งเร็วแบบนั้นแต่ฐานะผู้รักษาประตูระดับนี้อีกครั้งนะระดับนี้นะคุณต้องทำได้ดีกว่านี้คุณต้องพร้อมที่จะพุ่งบอลพาบอลไปคุณเข้าใจใช่ไหมที่ผมพูดผมคิดว่าผู้รักษาประตูส่วนใหญ่แล้วในพรีเมียร์ลีกจะเซฟลูกนี้ได้ผมคิดแบบนั้นจริงๆผมคิดว่าผู้รักษาประตูส่วนใหญ่ในพรีเมียร์ลีกจะเซฟได้ในครั้งนี้ มุนโดได้เผยบุสเกตพร้อมต่อสัญญากับทางบาร์เซโลนาโดยทางบุนโจเจบอติโบนะฮะสื่อเจ้าดังของสเปนประกาศข่าวว่าเซร์คิโอบุสเกตกองกลางของบาร์เซโลนาเนี่ยพร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรซึ่งมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนเหลือสัญญากับทางทีมจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าเจ้าตัวเตรียมจะอำลาสโมสรเพื่อจะไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์โดยมีอินเตอร์ไมอามี่ที่ให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้แต่จากการรายงานล่าสุดของสื่อแดนกระทิงเปิดเผยและว่าบุสเกตพร้อมที่จะตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางเจ้าบุญชุ่มซึ่งคาดกันว่าจะเป็นสัญญาระยะสั้นเนื่องจากปัจจุบันเจ้าตัวเนี่ยอายุปาไปถึง สามสิบสี่ ปีแล้ว โดยบุสเกตอยู่กับทางบาร์เซโลนามาตั้งแต่ปี สองพันห้า ก่อนจะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันแปด โดยปัจจุบันอยู่ในฐานะกัปตันทีมของสโมสร โดยลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบหก เกม ทำไปทั้งหมด สิบแปด ประตูกับอีก สี่สิบสอง แอสซิสต์ในครั้งนี้ บียาร์เรอัลหวังยืมปาโบตอเร่จากทางบาร์เซโลนาในช่วงปีหน้านะ โดยบียาร์เรอัลต้องการจะดึงตัวปาโบตอเร่ดาวรุ่งบาร์เซโลนาไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงฤดูกาลหน้า ซึ่งปาโบตอเร่นั้นย้ายจากทางบราซิ่งซันตาเดมาร่วมทีมบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้โอกาสลงเล่นนัดแรกในเกมแชมเปี้ยนลีกที่พบกับทางวิตอเรียพิกโซเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับอย่างไรก็ตามกองกลางในวัยสิบเจ็ดเก้าปีรายนี้ได้ลงสนามทั้งหมดเพียงแค่สี่นัดทำให้ชาบีเอร์นันเดสกุนซือทัพอาซูการาน่าเดียไม่ปิดโอกาสปล่อยยืมให้กับทางทีมอื่นไปใช้งานเพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากยิ่งขึ้นซึ่งทางเดเรโออาร์สื่อในสเปนรายงานข่าวนะว่ากีเก้เซเตียนอดีตกุนซือบาร์เซโลนาที่ปัจจุบันนั้นคุมบียาเรอันต้องการจะได้ปาโบจอเร่ไปร่วมงานด้วยสัญญายืมตัวในช่วงปีหน้าซึ่งทัพเรือดำน้ำสีเหลืองหวังเดินหน้าพูดคุยกับตัวแทนของปาโบตอเร่ในเร็วนี้เพื่อจะให้ได้ตัวก่อนอีกหลายทีมในลาลิกาสเปนจะสนใจเช่นเดียวกันในครั้งนี้ เปอร์ติสชี้ปืนควรจะดึงแข้งอย่างทางกองเต้มาร่วมทีมนะโดยการที่ทางเอ็มมานูเอล เปอร์ติสอดีตกองกลางของอาร์เซนอลมองว่าสโมสรควรจะดึงเอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์ของ chelsea มาร่วมทีมเพื่อแย่งแชมป์ในครั้งนี้ ซึ่งอดีตสตาร์ชาวฝรั่งเศสเคยค้าแข้งกับทางทั้งปืนใหญ่และก็สิงห์บลูเมื่อมองแข้งรุ่นน้องอย่างทางกองเต้ว่ามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมที่มิเกลอาร์เตต้าควรจะมีอยู่ในทีมเพราะว่าแนวคิดแห่งชัยชนะสามารถช่วยทีมได้อย่างดีเยี่ยมผมคงชอบใจมากเลยนะหากกองเต้เนี่ยมาอยู่กับทางอาร์เซนอลและผมคิดว่าเขาต้องการจะอยู่ในลอนดอนต่อไปดังนั้นพวกเขาควรจะคว้าโอกาสนี้เอาไว้ผมคิดว่าบาร์เซโลนาเองต้องการจะสัญญากับเขาในช่วงเดือนมกราคมแต่เขานั้นเหมาะกับทางอาร์เซนอลแล้วและสโมสรเองก็ต้องการนักเตะที่มีแนวคิดแห่งชัยชนะผมแปลกใจที่ทาง chelsea ไม่ต้องการจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาแต่บางทีสโมสรอาจจะรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องทางการแพทย์อย่างไรก็ตามสโมสรไหนก็ต่างโชคดีทั้งนั้นที่มีกองเต้นี่กองเต้เลยนะเมื่อคุณหมวยนักเตะแบบนี้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและเป็นมืออาชีพคุณต้องมีผู้นำในห้องแต่งตัวในแบบนี้อยู่แล้ว และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซีท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ